มาเดินเล่นดีกว่า ไปหาชนเผ่าดีกว่า ตองแตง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 เอาแล้วแคมป์กูอยู่ไหนเนี่ย แล้วธงกูอยู่ไหนเนี่ย แบบนี้ไม่ได้ละ จะโกน
นี่หรือมือปืนไอ้เพอกิน
มันไม่ใช่ชื่อพาคินมุ้ยชื่อชื่อเล่นมันชื่อว่าไอ้ไก่ทรงซอ
อ๋อ ไอ้ไก่ทรงซ้อ
ไปเข้าบ้านมันกันเลยอืมนี่บ้านมันเหรอวะนี่ไอ้เหี้ย เว้ย สงสัยทางเข้าไม่ได้
ต้องเปลี่ยนทิศทาง เข้าได้เหรอวะ
เข้าได้แหละปกติมันอาจจะเข้าตรงนี้ อุ้ยกูติดชื่อกูหน่อย ฟิว
อ้าว กูจะขึ้นยังไงอะ
มาเดี๋ยวกูช่วย เท่านี้ง่ายๆ กูกูกู ตูมทำไม โอ้ยอะไรวะมาเยี่ยม
เมนเร็ว
แล้วพวกมึงมาทำไมเนี่ย เฮ้ยกูแค้นเอ้ยตัวอะไรวะนั่นเฉียว อุ้ยสะดุดล้ม ว้าว
ตัวเฮียอะไรวะ ไปดีกว่า
ฟิว เอ้ามันหายไปไหน พลาดโอกาสไปได้อืมมองกูทำไมวะอาชืบ อาชืบ อาชืบแม่งไม่ได้มองกูนี่วะ แล้วมันมองเฮียอะไรวะฮุจุก ชัดแจ๋วน้องแนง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 น้องโอกาสนี่แหละพังตาอาจืบอาจืบเอ้ยเฮียสะดุด ฮะ ตัวเฮียเหรอวะ กูเป็นคนหล่อกูจะชกหน้ามึง วะวิชาคาราเต้ ฮือฮือฮือ วู้วู้วู้อาจืบอ่ะโอเค ฮึได้เวลาเข้าห้องแล้ว อืมเจอเดอะฟลาเมงโก้ต้องจัดการมาแล้วล่ะเจอมีดแถวนี้ก็เอามาแทงมันนั่นแหละ ได้เวลาเข้าแล้วตองแตงตอง แตงอุ้ยเจอไอ้ไก่มองหน้ากูอุ้ยเชี่ยนั่นมันตัวอะไรวะทุกคน จะแวบอุ้ยเชี่ยมันหันมาแล้ว กูก็ต้องชแวบ ไหน กูไม่เห็นเลยทำไมมึงขี้ตัวจังวะ ก็กูเห็นจริงอ่ะ อู้มึงอ่ะกระโดดเตะคอ หันขวาสิ เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ย วันนี้เจออยากโดนซ้อยแดกไปจ้ะ โอ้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 ยเสร็จไปหนึ่งลาย ต้องใช้คาถาตัวจิ๋วละ ไหนอะทำไมมันไปนานจัง มึงโกหกกูหรือเปล่าเนี่ย กูไม่ได้โกหกไอ้เหี้ย งั้นมึงก็มาดิตัวกูป้า กูมาดิ อู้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 กูไปกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วอู้กูไม่เอาแล้วเพื่อนโอ้ จังหวะนี้แหละย่องเบา ตอกแตก ตอกแตกตอก แตก ตอก แตกอาชาวือติ้งนอง วางกับดักแม่งเลยว่าไอ้เฮียนี่มันเยี่ยวแตก ว่าแต่กูมีกับดักอะไรวะ เอ๊ะ กูเจออะไรวะ อู้ น่าจะไม่ใช่แค่ฉี่แตกละ น่าจะเป็นขี้แตก แล้วก็อาหารบดเป็นย่อยเลย ไม่หนักครับเพราะว่าจิ๋วแต่แจ๋ว อุ้ยเชี่ยเหียแล้ว รีบหนีดีกว่าพี่แปะตอก กระโดดฮาบลีไอกินไฟ เอะ แปะ หนึ่งนาทีผ่านไป เอ้ยพอแล้วเอ้ยกูพอแล้วก็ได้ อืมเป็นอะไรดีวะ กูไม่เล่นแล้วกูไม่อยู่กับมึงแล้วไปดีกว่า ตอกแตก ตอก แตก อุ้ยสะดุดแล้วอีกแล้วเออไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอก แตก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  เออเพื่อนลืมกูไอสัตว์ เอานะครับ มาดูตอนสุดท้ายนะครับ นักแสดงพวกเรามีประมาณนี้นะครับ ไม่หลายไม่เยอะนะครับ เพราะว่าไม่มีใครอยากแสดงนะเพราะว่ามีแต่คนขี้อายนะครับ โอ้ มาสัมภาษณ์แต่ละคนกันเลย คนแรก คุณเป็นยังไงกับการแสดงหนังนี้ เสียงออกเลยครับ เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ แล้วคุณเป็นยังไงบ้างกับการแสดงแบบนี้นะครับ สงสัยน่าจะดีใจเกินไป ไปไปไป แล้วคุณล่ะ คุณภาคิน ไก่สุดหล่อ Amazing ผมดีใจมากเลย ที่ผมได้เป็นพระเอก มั้งนะ ไม่เข้าใจอะ เอาเหี้ยไปอยู่ที่อื่นไป แล้วคุณล่ะ คุณแมวน้อย แมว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 โอ้พูดได้ดีมากเลยไปอยู่ที่เดิมไป แล้วคุณไม้ล่ะ อืม ผมดีใจมากเลยได้แสดงเป็นจอม จอมซั่ว อุ๊ย จอมซั่วนะครับ ผมดีใจมากเลย ผมอยากแสดงอีกเพราะว่าผมได้ยึดสูตร โอ้ แล้วก็ผมก็อยากบอกว่า มีแต่คนทักมานะครับ เดี๋ยวไปอยู่ที่เดิมก่อน แล้วคุณเสือล่ะ เหมือนกูได้เป็นแค่ตัวประกอบ ขอบคุณครับ โอ้ในคลิปที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ ที่ผมทำมาแล้ว แล้วผมจะบอกเลยว่า ไอหุ่นยนต์ที่อยู่บนนั้นน่ะ มันคืออีเวนต์ที่คุณหาไม่ได้แล้ว